ครับสวัสดีกันนะครับพบกับช่อง The คิง วันนี้ที่นัดไว้ใช่ไหมคลิปนั้นผมก็จะมาปั่นจักรยานเล่น ในหมู่บ้านผมเนี่ยปะไปกันเลย ใส่หมวกกันน็อกก่อน ในงานตั้งกล้องแบบ ไปแล้วก็ไปเริ่มขี่จักรยานกันเลย โอเค จักรยานผมก็จะเป็น เหมือนเดิมฮะ เอ ดี วี แต่ถอดออกถอดท่อออกไปแล้ว ไปไปปั่นกัน ก็จะไม่มีอะไรจะพูดนะเพราะว่า ตัวจักรยานผมเนี่ยน่า น่าจะแรงสุดอยู่ที่สี่สิบหกเอ๊ะ ถึงหกสิบป่ะจำไม่ได้ จักรยานแรงว่าถึงหกสิบ อู้อู้ ผมก็ปั่นวนไปวนมา เอาไปถึงไหนดีปั่นถึงไหนดีครับ ทุกคนปั่นถึงไหนดีทุกคนว่า มันว่า เออ ปั่นถึงนู่นเลย อืมเดี๋ยว ก็จะเป็น วัยรุ่นสองร้อยเมตร วันนี้ไม่มีเพื่อนออกมาเลย เพื่อนมันไปไหนกันหมดวะ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าเพราะว่าเพื่อนมันยังไม่ออกมาไงกูเกือบชนต้นไม้เขา มา จบคลิปครับ แล้วก็ปั่นแค่นี้ บายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบายบาย